สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันศุกร์ที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2564 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ได้จัดทำสารคดีเฉลิมพระเกียรติด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้ขอเสนอพระมารดาแห่งไหมไทยและอัคราภิรักษ์ศิลปิน
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนชาวไทยในหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงงานด้านการอนุรักษ์งานศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาไหมไทยและด้านการอนุรักษ์งานศิลปะของแผ่นดินให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงให้ความสำคัญในการสร้างอาชีพเสริมเพื่อแก้ปัญหาความยากจนแก่ประชาชนชาวไทยที่อยู่ห่างไกลในชนบทซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทรงส่งเสริมอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและอาชีพด้านหัตถกรรมการทอผ้าไหมลวดลายต่างๆมาตั้งแต่ปี 2513 อันเป็นที่มาของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยพระองค์ทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมไทยในทุกโอกาสเพื่อทรงเป็นแบบอย่าง และได้พระราชทานสัญลักษณ์นกยูงไทยให้เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย 4 ชนิดได้แก่ ตรานกยูงพระราชทานสีทองสีเงินสีน้ำเงินและสีเขียว ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะในการทรงงานด้านหม่อนไหมทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงไหมทอผ้าไหม ได้มีอาชีพที่ยั่งยืนมีรายได้พึ่งพาตนเองและเลี้ยงดูครอบครัวได้ จนเป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและนานาอารยประเทศ โดยเมื่อปี 2545 คณะกรรมการหม่อนไหมระหว่างประเทศได้ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลหลุยส์ปาสเตอร์แด่พระองค์ในฐานะทรงเป็นผู้ที่ศึกษาพัฒนาและทำคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อวงการหม่อนไหมไปสู่ประเทศต่างๆทั่วโลก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงทำนุบำรุงงานศิลปะไว้เป็นสมบัติศิลป์แห่งแผ่นดินไทยทรงอนุรักษ์และฟื้นฟูงานศิลปะที่ใกล้จะสูญสิ้นให้กลับคืนมา โดยพระองค์ทรงริเริ่มให้มีการศึกษาค้นคว้าและทำนุบำรุงงานศิลปะโบราณไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมประติมากรรมจิตรกรรมวรรณคดีดนตรีนาฏศิลป์และหัตถศิลป์ พระองค์ทรงฟื้นฟูรักษาและพัฒนามรดกทางศิลปะของแผ่นดินให้เจริญรุ่งเรือง อีกทั้งทรงให้ความสำคัญแก่การถ่ายทอดคุณค่าของศิลปะไทยทุกแขนงสู่เด็กและเยาวชนซึ่งเป็นกำลังในอนาคตที่จะดูแลรักษามรดกศิลป์ของไทยสืบไป โดยทรงเป็นแบบอย่างในการทรงใช้สอยงานศิลปหัตถกรรมของไทยเป็นประจำสม่ำเสมอ จนเกิดความนิยมแพร่หลายในหมู่ประชาชนชาวไทย ทรงสร้างเอกลักษณ์แห่งศิลปะวัฒนธรรมไทยให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของชาวโลก อาทิ โขน ถมทอง ย่านลิเภา ผ้าแพรวา ผ้าปักชาวไทยภูเขา และชุดไทยพระราชนิยม นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ และทรงคุณค่าอเนกอนันต์ ทั้งนี้เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2555 ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอพระราชทานถวายราชสมัญญา พระมารดาแห่งไหมไทย และกระทรวงวัฒนธรรมได้ขอพระราชทานถวายพระราชสมัญญา อัคราภิรักษ์ศิลปิน ซึ่งมีความหมายว่า ศิลปินที่ยิ่งใหญ่ผู้ปกปักรักษางานศิลปะ เพื่อจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทย และให้ประชาชนได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 วันนี้ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายแพทย์ศักดิ์ชัยตั้งจิตวิทยาผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้กองงานในพระองค์จัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ชุด PAPR รุ่น Easy Clean เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ใช้สวมใส่ขณะปฏิบัติงานดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 โดยโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีได้รับชุด PAPR พระราชทานจำนวน 6 ชุดทั้งนี้ผู้เข้าร่วมในพิธีได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างเคร่งครัด สำหรับชุด PAPR เป็นอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์มีความจำเป็นสำหรับป้องกันแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์โดยป้องกันอันตรายจากเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายผ่านระบบทางเดินหายใจและการสัมผัสโดยตรง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาจังหวัดชลบุรี วันนี้เวลา 13 นาฬิกาที่อาคารเกษตรสนิทวงศ์โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาตำบลศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีได้จัดพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานประกอบด้วยเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน 10 เครื่องซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวหรือมีภาวะพร่องออกซิเจนและชุด PPE จำนวน 200 ชุดเพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ข้อมูลณวันที่ 13 สิงหาคม 2564 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานพระราชานุมัติเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์โดยพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วทุกภาคของประเทศไปแล้ว 607 เตียง ผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้สามารถบริจาคเงินสมทบในกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 0673004873 ซึ่งเงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้โดยนำหลักฐานการโอนเงินพร้อมเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ที่ชัดเจนส่งไปที่ Line ID @ชัยพัฒน์19 หรืออีเมล giftdonate@gmail.com หรือไปรษณีย์สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาซอยอรุณอมรินทร์36 ถนนอรุณอมรินทร์แขวงบางยี่ขันเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร 10700 องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์พักคอยผู้ป่วยโรคโควิด -19 สำหรับผู้พิการทางสายตาถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ เขตราชเทวีกรุงเทพมหานครนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์พักคอยผู้ป่วยโรคโควิด -19 สำหรับผู้พิการทางสายตาซึ่งมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยและสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติจัดตั้งขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 โดยมีจำนวน 71 เตียง รองรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 กลุ่มสีเขียว ซึ่งเป็นผู้พิการทางสายตา หรือครอบครัวของผู้พิการทางสายตา มีโรงพยาบาลรามาธิบดีให้คำแนะนำและให้ความช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านความรู้และอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ที่จำเป็น ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงินสมทบได้ที่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน สาขาสีลม ชื่อบัญชี มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เลขที่บัญชี 022-133-7008 หรือธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน สาขาพหลโยธิน ชื่อบัญชี มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย เพื่อศูนย์พักคอย โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ เลขที่บัญชี 104-895-8091 ดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ www.blind.or.th สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 023548365-8 จังหวัดและหน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2564 จังหวัดและหน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด อาทิสโมสรวีรไทยค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่ 4 อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 เพื่อแสดงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการซึ่งล้วนอำนวยประโยชน์เกื้อกูลให้ประชาชนชาวไทยมีความผาสุกร่มเย็นและประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้าจวบจนปัจจุบัน ที่อาคารศาลารวมใจหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 โดยบัญชาการทหารพัฒนาจังหวัดน่านพันเอกรัฐนนท์รัตนโสพลผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านระบบออนไลน์เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย โอกาสนี้ได้จัดกิจกรรมเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานไปร่วมกันพัฒนาศาสนสถานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอันเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีความสามัคคีปรองดองมีส่วนร่วมประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวม ที่ศาลากลางจังหวัดนครนายกนายอุดมเขตราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคลเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 เพื่อแสดงความจงรักภักดี ในโอกาสนี้จังหวัดนครนายกโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครนายกร่วมกับชมรมแม่ดีเด่นประจำจังหวัดนครนายกจัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยจัดเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 100 ชุดไปให้แก่ผู้กักตัวและกลุ่มเปราะบางที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ 4 อำเภอของจังหวัดนครนายกณ วัดศรีธรรมารามพระอารามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรกล่าวว่านับเป็นโอกาสมหามงคลที่ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการโดยเฉพาะด้านการพระพุทธศาสนาพระองค์ได้ส่งเสริมสนับสนุนทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองซึ่งปวงประสบกนิกรต่างปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระราชศรัทธาแห่งธรรมราชินีและพร้อมน้อมนำพระราชจริยวัตรอันงดงามในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลไปเป็นแบบอย่างปฏิบัติสืบต่อไป ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือสวท.จังหวัดสระแก้วจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 โดยมีผู้อำนวยการข้าราชการและเจ้าหน้าที่สวท.จังหวัดสระแก้วร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบสถานีซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 5 ไร่เศษเน้นทำความสะอาดกำแพงด้านหน้าที่มีความยาวประมาณ 100 เมตรเพื่อให้สะอาดตาอันเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรทุกระดับมีส่วนร่วมในการพัฒนาที่ทำงานสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีเพื่อส่วนรวม สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2564 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 สิงหาคม 2564